แม่ครับ ผมพาตองมาหาแม่แล้วนะครับ ตอง นี่แม่พี่เอง
หนูตองใช่ไหมจ๊ะ ตาน็อตอะพูดถึงหนูตลอดเลยนะลูก ตัวจริงอะสวยมากเลยนะ เป็นไงบ้างลูก เหนื่อยกันไหม เดินทางมาตั้งไกลเชียว เอาเป็นว่าพวกเราอะนั่งกินข้าวก่อนนะ วันนี้แม่เตรียมกับข้าวไว้เต็มเลยนะลูก
ใช่ตอง อาหารฝีมือแม่พี่เนี่ย อร่อยสุดยอดเลยนะ
พี่น็อต ไหนพี่เคยบอกว่าบ้านพี่ทำบริษัทใหญ่โตไม่ใช่เหรอคะแล้วทำไม บ้านดูบ้านๆแบบนี้คะ
ตอง วันนี้เป็นวันแรกที่เจอกันอะแม่ไม่รู้ว่าตองชอบทานอะไร แม่ก็เลยทำกับข้าวพอประมาณอะเอาเป็นว่ารอบหลังแม่รู้ว่าตองชอบอะไรแม่อย่าทำเยอะๆนะลูกนะ แม่ว่านั่งกันเถอะลูก น็อต ไม่ดึงเก้าอี้ให้น้องอ่ะลูก ไม่มีน้ำใจเลย หนูตองบ้านเกิดอยู่ไหนล่ะลูก
ตองหิวน้ำอ่ะพี่ไปเอาน้ำให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้จ้ะ พี่บีบให้นะ
น็อตไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวแม่หยิบให้เอง นี่จ้ะหนูตอง
นี่มันน้ำเปล่าเนี่ยคะ นี่เอามาให้ใครกินคะเนี่ยหมายังไม่กินเลยมั้ง ไม่มีน้ำอัดลมหรือน้ำหวานบ้างเลยหรือไงคะ
อ๋อ พอดีว่าบ้านเราไม่ค่อยชอบดื่มน้ำอัดลมนะลูก
ไม่มีก็ไปซื้อสิคะมัวนั่งทำอะไรอยู่อะคะคิดเองไม่ได้เลยไง
แตงโมเย็นนะลูก
พี่น็อต นี่พี่หมายความว่ายังไงอะคะ นี่แม่พี่เชิญตองมากินข้าวที่บ้านครั้งแรกแต่มีผลไม้มาต้อนรับตองแค่แตงโมเนี่ยเหรอคะดูถูกกันเกินไปหรือเปล่า
โถตอง แค่แตงโมอะมันก็พอสำหรับเราแล้วนะ
นี่ถ้าไม่มีเงินจะซื้อของดีๆมาต้อนรับตองเนี่ยจะเชิญมาทำไมคะทำเป็นหน้าใหญ่ใจโตกันไปทำไม
น็อต ไม่เป็นไรหรอกลูก ตอง ไม่เป็นไรนะลูกวันนี้ตองกินแตงโมไปก่อนนะแล้วถ้าเกิดรอบหน้าตองมาใหม่เดี๋ยวแม่ทำของโปรดหนูให้กินนะลูกนะ
ปกติตองอยู่บ้านหรือว่าไปที่ไหนๆเนี่ยผลไม้ที่ตองจะกินเนี่ย ก็มีแต่เชอร์รี่สตรอเบอรี่องุ่นแดงหรือพวกเมลอนเท่านั้นแหละค่ะแตงโมแบบนี้ตองไม่กินหรอก
ได้จ้ะ ถ้างั้นพวกหนูสองคนน่ะไปนั่งดูทีวีรอแม่นะลูกนะเดี๋ยวแม่ขอเก็บแตงโมเข้าตู้เย็นก่อน
เดี๋ยวนะคะ นี่เอาออกมาใส่จานแบบนี้แล้วเนี่ยยังจะเก็บไปแช่ตู้เย็นใหม่อีกเหรอคะเอาของเหลือไปเก็บได้ยังไงกันใครจะไปกินลงคะหมามันยังไม่กินเลยมั้ง มันนอกจริง
ตอง แม่ให้เกียรติตองมากเลยนะ แม่จะไม่ถือสาหาความอะไรตองหรอกแต่สิ่งที่ตองพูดเมื่อกี้ มันเกินไปหรือเปล่า
ทำไมคะตองก็พูดความจริงทั้งนั้นน่ะหรือว่าบ้านนี้รับความจริงกันไม่ได้คะ บ้านนอกยังไงมันก็คือบ้านนอกอะ
นี่ตอง ตองพูดแบบนี้กับแม่พี่ได้ยังไง ไปกลับบ้าน
เดี๋ยวค่ะ กลับทำไมคะนี่ตองยังพูดไม่จบเลยนะตองก็พูดเรื่องจริงทั้งนั้นน่ะ
ตอง ตองพูดว่าบ้านนอกซ้ำๆในหลายรอบเลยนะลูก ตองไม่คิดจะให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่เลยเหรอหรือว่าบ้านพ่อแม่ตอง สอนตองมาแบบนี้เหรอคะ บ้านแม่กินประหยัดแล้วมันน่าอายตรงไหน คนที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยต่างหาก ที่น่าอายกว่า แล้วเมื่อกี้ตองบอกว่าแม่เป็นคนบ้านนอก แม่ขอถามหน่อย บ้านนอกมันทำไมล่ะคะ คนบ้านนอกขยันทำมาหากิน แต่ตองล่ะ แม่ว่าคนเมืองอย่างตองมากกว่านะ ที่น่าอับอายกว่าแม่
นี่คิดว่าพูดกันแบบนี้แล้วเนี่ยตองจะมองว่าพวกพี่เป็นคนสูงส่งเหรอคะครอบครัวพี่เนี่ยหาเงินได้ปีละไม่กี่ล้านกันเชียวฮะจะมาทำตัวสูงส่งทำไมคนบ้านนอกยังไงมันก็คือบ้านนอกอยู่วันยังค่ำค่ะจะมาเทียบคนในเมืองแบบตองได้ยังไง
ถ้าตองคิดได้แบบนี้แล้ว แม่ขอเชิญตองออกจากบ้านแม่ได้แล้วนะคะ บ้านหลังนี้ไม่มีใครล้างตองไว้เลยนะ
นี่แม่กล้าไล่ตองออกจากบ้านเหรอคะ งั้นตองจะบอกเอาไว้อย่างหนึ่งนะคะคนอย่างตองเนี่ยมีคนรอต่อคิวจีบตั้งแต่ที่นี่ไปจนถึงฝรั่งเศสเลยล่ะค่ะ ตองให้โอกาสพี่น็อตตองเลือกพี่เนี่ยพี่ควรจะขอบคุณตองด้วยซ้ำนะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ตองจะให้โอกาสพี่ได้เลือกอีกครั้งหนึ่ง พี่จะเลือกตองหรือเลือกแม่พี่
วันนี้พี่เพิ่งรู้ ว่าพี่เกือบทำสิ่งที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิต พี่ขอเลือกแม่พี่ เชิญตองออกไปจากบ้านพี่เดี๋ยวนี้เลย
นี่พี่คิดดีแล้วเหรอคะ
ออกไปจากบ้านพี่เดี๋ยวนี้เลย
ดีค่ะ งั้นเราก็จบกันตองจะกลับเอง อ๋อ ตองจะบอกให้นะคะ พี่พลาดโอกาสแล้วล่ะค่ะ ตองมีคนดีๆคนที่ดีกว่าพี่รวยกว่าพี่รอตองอยู่ตั้งเยอะ แล้วแม่พี่เนี่ยพี่คิดว่าเขาจะดูแลพี่ไปได้อีกนานแค่ไหนคะเขาแก่ขนาดนี้แล้วเนี่ย
ตอง ฉันเคยได้ยินมานะ ว่าความงามของผู้หญิงน่ะ มันต้องมาจากภายในไม่ใช่หน้าตา แต่สิ่งที่เธอทำกับฉันวันนี้น่ะมันแสดงให้ฉันรู้ว่าเงินสามารถซื้อได้ทุกอย่าง ยกเว้นมารยาทกับความเป็นคน
แม่คะ แม่อย่าดีใจไปนักเลยค่ะ พี่น้องเขาเลือกแม่เนี่ยก็เพราะเขารักแม่ที่แม่เป็นแม่ของเขาแค่นั้นแหละค่ะ ผู้ชายเนี่ยยังไงชีวิตเขาก็ต้องแต่งงานสร้างครอบครัวของตัวเองอยู่แล้วสุดท้ายยังไงเขาก็ต้องเลือกตองค่ะ
ความรักที่แท้จริงน่ะเขาไม่ได้วัดกันที่หน้าตาหรือว่าฐานะหรอกนะ แต่เขาวัดกันที่ความเคารพ แล้วก็การเห็นค่าของกันต่างหากล่ะ ฉันเลี้ยงน็อตมาทั้งชีวิตของฉัน แต่ฉันไม่เคยบังคับให้ลูกฉันต้องมาดูแลฉันเลย เพราะฉันคิดว่าความรักที่แท้จริง ก็คือการปล่อยให้อีกฝ่ายไปมีความสุข วันนี้ตอนน็อตเขาเลือกของเขาเอง เพราะเขาเห็นว่าอะไรที่มันสำคัญกว่า
นี่ คนรวยอย่างตองเนี่ยไม่ต้องการคำสั่งสอนจากคนจนอย่างแม่หรอกนะคะ
ตองรู้ไหม ว่าทำไมวันนี้ฉันไม่โกรธตอง เพราะว่าฉันสงสารตองต่างหากล่ะแล้วตองก็ลองคิดดูเองนะว่าคนอย่างตองน่ะจะสามารถนำพาความสุขให้ใครได้ เพราะคนอย่างตองในใจมีแต่ความเย่อหยิ่ง แล้วก็ดูถูกคน บางทีเงินอาจจะซื้อได้ทุกอย่างนะตอง แต่ไม่สามารถซื้อความรักที่แท้จริงได้ ข้อนี้ต่างหาก ที่ตองผิดพลาดไป
พี่ไม่เคยคิดเลยนะว่าตองจะเป็นคนแบบนี้ พี่เกือบตัดสินใจผิดพลาดที่สุดในชีวิตละ ตองเอาแต่มองเงินทอง ไม่เคยมองเห็นความรู้สึกหรือมองเห็นคุณค่าของหัวใจเลย ตองออกไปจากบ้านพี่เดี๋ยวนี้เลย
แต่ตองเป็นคนสวยตองมีเงินใครๆก็ต้องรักตองสิ
ความรักที่แท้จริงน่ะเขาวัดกันที่ข้างในนะ ไม่ใช่หน้าตาหรือว่าเงินในกระเป๋า วันนี้ตองอาจจะไม่เข้าใจแต่ถ้าเกิดวันหน้าวันหนึ่งที่ตองเจอรักแท้แล้วก็ ตองจะเข้าใจว่าทำไมวันนี้ลูกชายฉัน ถึงได้เลือกฉันที่เป็นบ้านนอกคนนี้
แต่ แต่ตองเป็นคนสวยอะตองน่ารักใครๆก็บอกว่าตองน่ารักที่สุดอะ
ความน่ารักที่แท้จริง มันอยู่ที่ใจไม่ใช่หน้าตา พี่ขอโทษนะตอง วันนี้พี่ขอเลือกแม่พี่คนที่สอนให้พี่รู้จักคุณค่าของชีวิตไม่ใช่คนที่มองแต่คุณค่าของคนของวัตถุ
แล้ว ตองจะกลับยังไงคะ
เดี๋ยวฉันจะให้ตาน็อตไปส่ง แต่ก่อนที่เธอจะไปน่ะฉันมีอะไรจะบอกเธอนะตอง วันนี้เราอาจจะจากกันไม่ดี แต่ถ้าเกิดวันไหนที่เธอคิดถึงพวกฉัน อยากจะมาหาพวกฉัน คิดถึงลูกชายฉันบ้านหลังเนี้ย ยังเปิดต้อนรับเธอเสมอนะตอง เพราะฉันเชื่อว่าทุกคนมีโอกาสเติบโตแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองได้
ปาตองเดี๋ยวพี่ไปส่ง แม่ครับ
อ้าวน็อต เป็นไงบ้างลูกส่งตองถึงบ้านยัง
ครับแม่ คือ ผมต้องขอโทษแม่ด้วยนะครับ ที่ผมไม่เคยสังเกต ความรักที่แม่มีให้ผมเลย ผมมีโชคดีจริงๆครับ ที่มีแม่เป็นแม่
น็อต แม่ไม่เคยต้องการอะไรมากกว่าความสุขของลูกนะลูก เงินน่ะมันสามารถหาได้แต่ความรักดีๆแล้วก็ความจริงใจต่างหากที่มันหายากอ่ะ วันนี้แม่ดีใจนะที่ลูกได้เรียนรู้น่ะ
ครับแม่ ผมจะไม่มีวันลืมเลยครับสิ่งที่แม่พูดกับตองวันนี้ แม่สอนบทเรียนสำคัญที่สุดให้ผมกับตองครับ แม่นี่เป็นแม่ที่ดีที่สุดเลยนะครับ
น็อต ฟังแม่นะลูก ความรวยน่ะไม่ได้วัดกันที่เงินในบัญชีนะ แต่เป็นความรักจากหัวใจมากกว่า บางครั้งคนเราน่ะก็ต้องยอมสูญเสียอะไรบางอย่างไปก่อน ถึงจะได้รู้ว่าอะไรสำคัญจริงๆ
ครับแม่ บทเรียนวันนี้ผมจะไม่ลืมเลยครับ ผมรักแม่นะครับ
แม่ก็รักลูกจ้ะ ลูกเป็นทรัพย์สมบัติที่มีค่าของแม่นะ จะรวยจะจนก็ไม่สำคัญนะลูก ขอแค่เรามีกันและกันแล้วก็มีหัวใจที่ดีงามนั่นแหละ ถึงจะเรียกว่าความสุข
ครับแม่ คุณค่าของคนไม่ใช่วัตถุมันวัดกันไม่ได้เพราะสิ่งสำคัญมันอยู่ที่จิตใจมากกว่า